ตรงสะโพกครับอย่าอย่าไปจับเลยกลางตัวไปด้านหน้านะครับ
เอ๊น่ารักจังเลย โอ้เก่งมากลูกเก่งมากลูกน่ารักจัง โอ้น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย เออถ่ายรูปด้วยนะ น่ารักเก่งมาก เย้
เย่เย่เย่
น่ารักน่ารัก
พ่อพันธุ์ที่นี่
อ๋อเขาก็เลยแบบว่า ชินสวยมากเลยลูก
นี่เป็นตัวเมียสองตัวนั้นจะเป็นตัวผู้
โอ้คุณตัวผู้ชื่ออะไรคะนั่นอ่ะ
ลูก้า
คุณลูก้า แล้วคนนี้คนนี้อ่ะ
เนี่ย ไอ้อันนี้อันนี้ลูก้าอันนั้นบูม่า
ลูก้าอันนั้นบูมา
ลูน่าครับ
อันนี้ลูน่า
อันนี้โคล่า
โคล่า
ลูก้า
ลูก้า
บูมา